Hello 大家好สวัสดีค่ะทุกคนแบมเองนะคะ วันนี้นะคะขึ้นธงต่างๆมาแบบนี้ แสดงว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเทศกันค่ะทุกคน แต่ก่อนจะไปเรียนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แบมนะคะ คำว่าประเทศนะคะ ในภาษาจีนทุกคนอาจจะเดาออกแล้ว เพราะว่าเคยได้ยินคำว่าจงกัวไทกัวเมกัว อะไรแบบนี้นะคะคำว่ากัวแปลว่าประเทศนั่นเองกัว กัวหรือเต็มๆของมันที่เราเรียกว่ากัวเจีย กัวเจีย ก็คือประเทศนั่นเองกัวเจีย ก็คือประเทศนั่นเองนะคะ กัวเจีย ประเทศนั่นเองเราไปดูประเทศแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ไทกัวอันนี้ง่ายมากไทกัว ไทกัวก็คือประเทศไทยนั่นเองไทกัว ไทกัวถ้าจะบอกฉันเป็นคนไทยก็我是泰国人我是泰国人我ฉัน是เป็นไทกัวประเทศไทยเติมเหรินเข้าไปแปลว่าคน我是泰国人泰国人人แปลว่าคนนะคะ我是泰国人ฉันเป็นคนไทยนั่นเอง我是泰国人泰国人อาจจะตกใจลายมือแบมนิดนึงนะคะ我是泰国人ฉันเป็นคนไทยนั่นเอง โอเคต่อไปประเทศจีนค่ะจงกัว จงกัว จงกัวก็คือประเทศจีนนั่นเองนะคะ我是中国人ฉันเป็นคนจีนนะคะ我是中国人ฉันเป็นคนจีนถ้าบอกว่าไม่ใช่我不是不是แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหม不是แปลว่าไม่ใช่นั่นเอง我不是中国人我不是中国人ต่อไป เกาหลีค่ะประเทศเกาหลี韩国韩国韩国พูดถึงประเทศเกาหลีหลายคนชอบดูซีรีส์มากแบมก็ชอบมากชอบดูซีรีส์เกาหลีมากซีรีส์เกาหลีในภาษาจีนก็จะพูดได้ว่า韩剧韩剧ก็คือซีรีส์เกาหลีนั่นเองนะคะ ซีรีส์เกาหลี อ่านว่า韩剧韩剧นะคะซีรีส์เกาหลี韩剧อันนี้แถมให้นะคะ韩剧ซีรีส์เกาหลีนั่นเอง我喜欢看韩剧我ฉัน喜欢ชอบ看ดู韩剧ซีรีส์เกาหลี我喜欢看韩剧ฉันชอบดูซีรีส์เกาหลีนั่นเอง你喜欢吗เธอชอบหรือเปล่าทุกคนชอบไหม喜欢不喜欢ชอบไม่ชอบนั่นเอง ต่อไปค่ะ ประเทศอเมริกาค่ะ美国美国美国ถ้าคนอเมริกันก็美国人เติม人เข้าไปตรงนี้นะคะ美国人ก็จะแปลว่าคนแล้วนะคะ美国人นั่นเองต่อไปอังกฤษค่ะ英国英国英国ก็คือประเทศอังกฤษนั่นเอง他是英国人他是英国人เขาเป็นคนอังกฤษนั่นเอง หรือว่าถ้าจะบอกว่าเขาอยู่อังกฤษคำว่าอยู่คือคำว่าใจค่ะ ใจที่แปลว่าอยู่ ตรงตัวเลยเหมือนภาษาไทยเลย他在英国他在英国เขาอยู่ประเทศอังกฤษนั่นเอง ต่อไปญี่ปุ่นค่ะ日本日本日本你是日本人吗你是日本人吗คุณเป็นคนญี่ปุ่นหรอ นี่นั่นเองนะคะ ต่อไปไต้หวันนะคะพูดว่าไต้หวัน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 นั่นเอง ต่อไปฝรั่งเศสค่ะ法国法国法国ก็คือประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ต่อไปเยอรมนีค่ะเต๋อกัว เต๋อกัว เต๋อกัวก็คือเยอรมนีนั่นเองเต๋อกัว你是德国人吗เธอเป็นคนเยอรมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้你在德国吗เธออยู่เยอรมันหรือเปล่านี้นะคะ ประมาณนี้วิธีการถามว่าคุณเป็นคนที่ไหน สมมติเราจะถามเขา สมมติทุกคนไปเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมมันก็จะมีหลายชาติมากที่แบบว่ามาเรียนที่ประเทศจีนใช่ไหม你是哪国人ก็คือคุณเป็นคนประเทศไหนนั่นเอง你是哪国人แล้วก็ตอบแบบ我是泰国人อะไรอย่างนี้แต่อันนี้มันเป็นมุกเสี่ยวนะคะสมมติว่าเราถามอย่างๆไปว่า你是哪国人คุณเป็นคนที่ไหนอ่ะอย่างๆตอบว่า我是中国人เราจะเล่นมุกเสี่ยว เราก็ตอบอย่างๆไปว่า我以为你是我的人我的人ก็คือคนของฉันนั่นเอง เฮ้ย ฉันนึกว่าเธอเป็นคนของฉันซะอีก นั่นแหละ ถ้าเขาชอบเราเขาก็จะ อุ๊ย ทำไมเขินจัง แต่ว่าถ้าเขาไม่ชอบมันก็จะดูแบบเล่นอะไรอ่ะอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะ ทุกคน ประเทศก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่อาจจะไม่ได้ยกมาทั้งหมดนะคะ ก็ยกที่แบบว่าเราได้ยินบ่อยๆ ได้เจอบ่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมจะมาตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ 再见ค่ะ